ถกเถียงหนักเกิดอะไรขึ้นกับเรตติ้งจะปังหรือร่วงกับคู่เคมีใหม่มาริโอ ญาญ่าในละครคือเธอ คือเธอตอนล่าสุดออกอากาศไปได้เพียง2ตอนก็ครองใจคนดูแล้วสำหรับละครโรแมนติกดราม่าเรื่องคือเธอของผู้จัดแอน ทองประสมบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดบทประพันธ์โดยขีดเขียนบทโทรทัศน์ดลยาทรัพย์ยิ่งกำกับโดยอำไพพรจิตไม่งงที่สำคัญมีคู่ฮอตอย่างพระนางมาริโอ้ เมาเร่อและญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์มาจับคู่แสดงด้วยกันเป็นครั้งแรกและวันพุธนี้ก็มีเบื้องหลังฉากน่ารักมาให้ชมกันโดยเป็นตอนที่สายขิมญาญ่า อุรัสยาหาทางนัดพบกับลิตาออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งเพื่อมาปรึกษาปัญหากันก็เลยมานัดพบกันที่ห้างซึ่งมีกิจกรรมสำหรับคนตาบอดอยู่ทั้งคู่ก็เลยเข้าร่วมกิจกรรมด้วยขณะที่ก้าวกล้ามาริโอ้ เมาเร่อมาส่งรถให้ลูกค้าเห็นสายขิมเข้าพอดีก็ถือโอกาสเข้าไปใกล้ชิดด้วยเพราะกิจกรรมนี้ต้องปิดผ้าปิดตาให้ลองเป็นคนตาบอดไปช้อปปิ้งซื้อของซื้อผลไม้และเสื้อผ้าลองชุดด้วยกันรวมทั้งทานอาหารด้วยกันแบบคนตาบอดจึงเป็นโอกาสให้ก้าวกล้าและสายขิมได้ใกล้ชิดกันโดยไม่ได้ตั้งใจส่วนลิตาก็โดนแยกไปทำกิจกรรมกับฉากนี้ถือว่าเป็นฉากน่ารักมากเพราะกิจกรรมแต่ละอย่างต้องใกล้ชิดกันมันมากโดยเฉพาะการลองชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กันแบบคนตาบอดแต่กิจกรรมอื่นทั้งซื้อของซื้ออาหารขึ้นบันไดเลื่อนและทานขนมกันทั้งมาริโอ ญาญ่าและออกแบบยอมรับว่าแสดงยากเพราะรู้สึกว่าเป็นงานใหม่ก็เลยตื่นเต้นกับรอบตัวไม่รู้ว่าจะเดินสะดุดเดินชนอะไรบ้างเงอะเงอะงะงะในทุกๆฉากเลยแต่ละคนบอกว่าถือเป็นประสบการณ์ใหม่ได้เป็นคนตาบอด1วันซึ่งต้องยกนิ้วให้เลยว่าคนที่เขาพิการจริงๆเก่งกันทุกคนเลยซึ่งในการถ่ายทำครั้งนี้ก็มีคนตาบอดจริงๆมาร่วมแสดงด้วยก็รู้สึกว่าพวกเขาเก่งกันมากๆเลยค่ะติดตามชมความน่ารักฉากนี้ในละครเรื่องคือเธอวันพุธที่ 17 กรกฎาคมนี้เวลา 20:30 น.และด้านวิก3กับละครรักโรแมนติกครบเครื่องเรื่องคือเธอการจับคู่กันครั้งแรกของนางเอกสุดฮอตคู่เคมีใหม่แต่เลิศอย่างมาริโอ้ เมาเร่อและญาญ่า อุรัสยาเรตติ้งพุ่งแล้ว 2.1